ฮัลโหล วันนี้น้องสตางค์จะมาอ่านกอเอ๋ยกอไก่ ให้เมษาได้ฟังกันค่ะ น้องสตางค์พร้อมแล้วนะคะ น้องสตางค์ชื่อว่าเด็กหญิงปฏิตาไว้ทุกใสค่ะ
อ่ะ อ่ะเริ่มเลยเร็ว
กอเอ๋ยกอไก่กอไก่อยู่ในเย้าคอขวดของเราคอควายเข้านา คอคอโคน
ขึง
ขึงขังคอระฆังข้างขวางองูใจกล้า จอจานใช้ดีชอชิงตีรังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ร่ามดีซอไก่เจอคู่กันยอหญิงโสภารอชาราสวมปันรอบันตะหุนหันรอฐานขบาทอนาวนโตหน้ากะพอผู้เฒ่าเดินช่องนอเณรไม่มองนอเด็กต้องนิมนต์ตอเต่าหลังตุง ตอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอธงต้องนิยมนอหนูขวักไขว่ปอไป ไม้ทับถมปอปลาตากลมผอผึ้งทำรังขอขวาทนทานพอพานวางตั้งคอควรสะอาดจังอาสาเปากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป ลอลิงตายาววอแหวนยงยาวศอศาลาเงียบเหงาษอฤๅษีหนวดยาวสอเสือราชนอหอหีบใส่ผ้ารอสุราพักรองออ่างเรืองนองคอนคู่ตาโต
โอ้โหเยี่ยมจังโอ้โหเก่งเก่งเก่ง